ผมไม่รู้ว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือความตั้งใจของตัวอาจารย์เกเกะหรือไม่ก็จะเป็นทางสตูดิโอแมปป้าหรือจะเป็นทางสำนักพิมพ์ที่ถือครองลิขสิทธิ์เรื่องมหาเวทผนึกมารอยู่ก็ได้ครับเพราะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าตัวอย่างมหาเวทผนึกมารภาคที่ 3 อย่างภาคโจโดนล้างบางเนี่ยได้เพิ่งถูกปล่อย on air ออกมา ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีตัวโปสเตอร์ปล่อยออกมาก่อนหน้านั้นแล้วถูกไหมครับและถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีกราวๆประมาณ 2-3 เดือนไม่น่าจะเกินนี้นะครับตัวอาจารย์เกเกะเนี่ยเคยออกมาประกาศผลงานใหม่ของตัวอาจารย์นะครับโดยผลงานใหม่เนี่ยจะมีชื่อเรื่องว่าโมดูโรถ้าผมออกเสียงผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับซึ่งผลงานตัวนี้เนี่ยตัวอาจารย์เกเกะจะมาควบคุมในทางฝั่งของคนที่แต่งเนื้อเรื่องเท่านั้นนะครับก็คือไม่ได้ลงมาวาดนะอย่างมหาเวทผนึกมารเนี่ยตัวอาจารย์เกเกะจะแต่งเนื้อเรื่องเองแล้วก็วาดภาพเองถูกไหมครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยตัวอาจารย์เกเกะแค่แต่งเนื้อเรื่องเฉยๆซึ่งผลงานตัวใหม่อันนี้เนี่ยก็ทำให้ใครหลายๆคนนะครับค่อนข้างคาดหวังนิดนึงคือถึงแม้หลายๆคนจะชอบตัวลายเส้นของอาจารย์เกเกะก็จริงหรือจะเป็นดีไซน์ character ก็ตามนะครับแต่เราก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดอาจารย์เกเกะทำทั้งสองอย่างพร้อมกันเนี่ยสุดท้ายแล้วมันอาจจะออกมาไม่ work เหมือนกับเรื่องมหาเวทผนึกมารในช่วง phase หลังๆก็ได้นะครับซึ่งตามที่ผมพูดไปเลยนะพอเราเรียงไทม์ไลน์เนี่ยก็จะเป็นการประกาศผลงานใหม่ของอาจารย์เกเกะแล้วก็พูดถึงตัวอย่างของมหาเวทผนึกมารตัวล่าสุดใช่ไหมครับที่เป็นภาค 3 และล่าสุดนี้นะครับณวันนี้ที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยมีการเฉลยออกมาแล้วครับว่าผลงานใหม่ของอาจารย์เกเกะอย่างเรื่องโมดูโรเนี่ยมันไม่ได้ชื่อเรื่องโมดูโรเต็มๆครับแต่ด้านหน้าของมันเนี่ยมันมีคำที่ถูกซ่อนไว้อยู่ซึ่งมันได้ถูกประกาศณวันนี้แล้วครับมันคือ Jujutsu Kaisen โมดูโรและใช่ครับมันคือภาคต่อของมหาเวทผนึกมารนั่นเองครับโอ้โหเรียกว่าทำเอาช็อกเลยคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีพวกชอบปล่อยข่าวหลุดหรือไม่ก็ตัวหลุดถ้าเมื่อก่อนใครตามช่องผมเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าผมเอาหลุดมาจากพวกเขาใช่ไหมซึ่งตอนแรกเขาได้พิมพ์เปรยๆมาก่อนที่ตัวอาจารย์เกเกะจะประกาศแล้วว่าผลงานใหม่ของอาจารย์เกเกะนั้นจะเป็นภาคต่อของเรื่องมหาเวทผนึกมารซึ่งตอนแรกทุกคนก็แบบเฮ้ยใช่หรอไม่ใช่หรอกมั้งอาจารย์เกเกะจะวนกลับมามหาเวทผนึกมารจริงหรือไงและคนปล่อยหลุดเจ้าเนี้ยเขาเป็นแบบตัวอวยตัวแบกเรื่องมหาเวทผนึกมารแบบสุดๆไปเลยนะเว้ยหลายคนก็คิดว่าแบบแม่งโพสเอา engage หรือเปล่าวะแต่จู่ๆในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองครับดันมีภาพหลุดบางส่วนของเนื้อหาโมดูโลตอนที่ 1 ปล่อยออกมาครับและภาพหลุดภาพนั้นเนี่ยมันคือตัวละครเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เหมือนไปหาคุณตาซึ่งเราเนี่ยจะไม่เห็นหน้าคุณตาเลยนะครับจะเห็นเพียงแค่มือเว้ยและคุณตาคนนั้นเนี่ยก็มอบแหวนวงนี้ให้กับเด็กคนนั้นเหมือนกับประมาณว่าสืบทอดต่อไปนะข้าให้เจ้าอะไรประมาณเนี้ยตอนแรกเขาแบบมันไม่มีอะไรหรอกมั้งแต่ว่าไอ้หน้าสุดท้ายที่เป็นช่องอะครับของหน้านั้นอะมันดันเป็นหน้าผากที่มีรอยเย็บแบบเคนจาคุมันเลยทำให้ทุกคนแบบเชี่ยมันคือภาคต่อของมหาเวทผนึกมารจริงๆและใช่ครับชายคนที่มีรอยเย็บคนนั้นไม่ใช่ตัวเคนจาคุแต่คือตัวยูตะที่ได้ก๊อปปี้อาคมของเคนจาคุไปใช้นั่นเองครับและนั่นก็เลยทำให้เราได้รู้ว่า Jujutsu Kaisen มูโดโร ที่เป็นผลงานใหม่ของอาจารย์เกเกะนั้น คือเรื่องราวภาคต่อของมหาเวทผนึกมารที่จะเล่าผ่านมุมมองของหลานๆของยูตะที่เคยโผล่มาแวบๆแวมๆในตอนจบของมหาเวทผนึกมารภาคหลักนั่นเองครับพอออกมาแบบนี้เนี่ยเหล่าแฟนคลับมหาเวทผนึกมารนั้นต่างชื่นใจเป็นอย่างมากเลยครับแต่แน่นอนว่ามันก็ยังมีข้อครหาอยู่เนื่องจากตัวอาจารย์เกเกะเนี่ยเคยทำให้ตัวเนื้อเรื่องมันแย่มาแล้วรอบหนึ่งนะครับคือตัวเนื้อเรื่องแย่ในที่นี้เนี่ยคือมันไม่ได้ห่วยบรมอะไรแบบนั้นนะแต่ความ make sense หรือแบบความที่เขาเรียกว่าอะไรความสมเหตุสมผลของตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันนั้นหายไปทั้งที่ตัวมหาเวทผนึกมารมันเคยมีเสน่ห์ในด้านนี้มาก่อนนะครับเพราะงั้นในรอบนี้ตัวอาจารย์เกเกะก็เลยแก้ตัวครับก็คือเหมือนบอกชัดเจนเลยว่า Jujutsu Kaisen โมดูโลนั้นจะเป็นผลงานระยะสั้นครับก็คือจะเขียนแค่ราวๆประมาณครึ่งปีนะอันนี้จากข้อมูลที่พูดคุยกันนะครับราวๆแค่6เดือนเท่านั้นครับถ้าเป็นฉบับรวมเล่มเนี่ยก็ประมาณ3เล่มจบก็คือเหมือนเป็นการคุมสเกลให้ตัวอาจารย์เกเกะเนี่ยสามารถเขียนเนื้อเรื่องได้อย่างเต็มที่วางตอนจบไว้ไงก็จะจบแบบนั้นไม่ต้องถูกยืดไม่ต้องถูกขยายเพราะว่าถ้าใครติดตามวงการมังงะมาจะรู้นะครับว่าไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องมหาเวทผนึกมารเท่านั้นมีอีกหลายเรื่องเลยครับที่ว่าพอกระแสตอบรับดีปุ๊บทางสำนักพิมพ์เนี่ยอยากให้ขยายต่อเพราะมันสามารถสร้างรายได้ให้กับทางสำนักพิมพ์ได้แต่สิ่งที่ตามมาก็คือบางทีตัวอาจารย์ผู้แต่งครับเขาวางแผนไว้แค่4 ก้าวเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องเดินไปถึง19ซึ่งพอมันไปถึงตรงนั้นเนี่ยกลายว่าตัวเนื้อเรื่องมันคุมสเกลไม่อยู่ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นในหลายๆเรื่องนะครับมหาเวทผนึกมารเองก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนี่ก็เลยทำให้ตัวอาจารย์เกเก๋นะครับสามารถใส่ไอเดียของตัวเองได้อย่างเต็มที่และเราจะได้รู้กันแล้วครับว่าถ้าเกิดตัวอาจารย์เกเก๋สามารถใส่ไอเดียของตัวเองได้แบบอย่างสุดโดยไม่มีใครเข้ามายุ่งเข้ามาก้าวก่ายเนี่ยเราจะได้เห็นผลงาน masterpiece ที่เป็นแบบ original จริงๆของตัวอาจารย์เกเกะกันแล้วนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวต้องไปรอลุ้นกันนะครับว่าตัวเนื้อเรื่องน่าสนใจมากขนาดไหนแต่ก็แน่นอนครับยังมีแฟนคลับหลายๆคนเป็นห่วงนะกลัวว่าถ้าเกิด Jujutsu Kaisen โมดูโลมันดังจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าตัวอาจารย์จะถูกยืดขยายระยะเวลาเหมือนกับเรื่องมหาเวทผนึกมารหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยสุดท้ายตัวเนื้อเรื่องมันอาจจะหลุดสเกลไปก็ได้เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องรอดูครับเพราะโดยปกติส่วนใหญ่นะทางสำนักพิมพ์เขาจะมีเงื่อนไขอยู่แค่2ข้อนี้ครับไม่ดีกูเร่งตัดจบถ้าดีกูก็ยืดต่อเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะออกมา way ไหนนะครับเพราะงั้นตรงนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นความตั้งใจของตัวอาจารย์หรือเปล่าที่แบบให้ตัวอย่างของภาคโจโดนล้างบางปล่อยมาไล่ๆเลี่ยกันกับตอนที่ประกาศภาคใหม่ของ Jujutsu Kaisen โมดูโลเนาะเลยทำให้แบบตอนนี้เนี่ยด้อมมหาเวทผนึกมารโคตรคึกคักกันแบบสุดๆเลยครับอ๋อแล้วยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับในช่วงหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนตัวอาจารย์เกเกะจะมีการฝากข้อความถึงกับเหล่าแฟนคลับเขาด้วยครับผมจากที่ให้ผมสรุปง่ายๆเลยนะครับคือตัวอาจารย์เกเกะเนี่ยก็บอกประมาณว่าสวัสดีครับผมอาจารย์เกเกะนะห่างหายกันไปนานเลยผมอยากจะบอกกับเหล่าผู้ชมทุกท่านว่าในตอนที่ผมเขียนเรื่องมหาเวทผนึกมารอยู่นั้นผมได้รับข้อเสนอมาเต็มไปหมดเลยว่าอยากให้มีภาคแยกหรือเป็นเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในจักรวาลเดียวกัน แต่ด้วยที่ว่าตัวมังงะเนี่ยมันเป็นสื่อที่สามารถหลุดจากสเกลการควบคุมได้ง่าย ผมก็เลยกลัวว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นไปตามที่แบบผมไม่ได้คาดหวังไว้ เพราะงั้นในตอนนั้นเนี่ยผมจึงปฏิเสธข้อเสนอที่จะมีภาคแยกหรือเนื้อหาภาคเสริมของเรื่องมหาเวทผนึกมารมาตลอด ซึ่งก็เหมือนเป็นการปฏิเสธไกลๆนะครับ เพราะว่าตัวอาจารย์เกเกะเนี่ยไม่อยากให้ตัวในเรื่องมันดูสเปะสปะ ซึ่งจริงๆเราก็เห็นกันแล้วนะครับว่ามันก็มีหลายเรื่องที่พอมีภาคแยกออกมามันก็ดี แต่บางเรื่องพอมีภาคแยกออกมาปุ๊บสเกลเนี่ยมันก็ผิดเพี้ยนไป ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าตัวอาจารย์เกเกะคิดถูกนะ เพราะการควบคุมอะไรแบบนี้มันเป็นไปได้ยากจริงเว้ย และสุดท้ายแล้วหลังจากที่ตัวอาจารย์เกเกะเขียนเรื่องมหาเวทผนึกมารของตัวเองจบเนาะ มันก็มีข้อเสนอมาอีกนะครับว่าแบบอยากทำภาคแยกจริง พอถึงตอนนั้นเนี่ยตัวอาจารย์เกะก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อกูไม่ต้องคุมอะไรหลายอย่างมากมายต่อไปละ มาลองดูสักตั้งวะ อยากจะลองวาดหรืออยากจะลองสร้างเนื้อเรื่องของมหาเวทผนึกมารในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปดูบ้างว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดผลงาน Jujutsu Kaisen โมดูโรขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งในมหาเวทผนึกมารภาคนี้นะครับตัวละครเนี่ยจะใช้เป็นตัวหลัก 3 ตัวเหมือนกับเนื้อหาภาคหลักเลยนะ ก็เป็นชาย 2 หญิง 1 นะครับ โดยผู้ชายคนแรกเนี่ยจะเป็นหลานของยูตะครับ ผู้หญิงก็จะเป็นหลานของยูตะ ส่วนอีกคนนึงครับเป็นตัวละครปริศนานะครับ เป็นเด็กหนุ่มผู้มีแววตามุ่งมั่น แต่ที่ว่าตรงหน้าผากของเขาเนี่ยดันมีเหมือนพลาสเตอร์ เพื่อต้องการปิดอะไรบางอย่างแปะไว้อยู่ครับ เป็นเด็กชายที่มีสีเขียวคุมธีมเป็นหลักเนาะ คือถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวยูจิจะเป็นสีส้มคุมธีมใช่ไหมครับ แต่ว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะไอ้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้รอดูในตัวเต็มก็แล้วกันนะครับ คือถ้าเพื่อนๆรับชมคลิปมาจนถึงตอนนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าคลิปเนี้ยถูกอัดไว้ในวันที่ 4 เดือนกันยายนนะครับ ซึ่งเป็นวันที่มีการประกาศมานะ พอมีการประกาศข่าวมาปุ๊บผมก็รีบรวบรวมข้อมูลและทำคลิปนี้ให้เลยนะครับ แต่ว่ากว่าคลิปนี้จะได้ปล่อย on air เนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าจะราวๆประมาณวันที่ 8 หรือวันที่ 9 หรือเปล่า เพราะก่อนหน้าคลิปนี้จะลงเนี่ยมันยังมีคลิปอื่นอีกมากมายที่รอเจาะคิวลงอยู่นะครับตามไทม์ไลน์ตารางงานช่องผมนะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดคลิปนี้ได้ลงไปแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสความเป็นไปได้สูงมากๆ ที่ตัว Jujutsu Kaisen มูโดโรตอนที่1เนี่ยน่าจะ on air ให้กับเพื่อนๆได้อ่านกันแล้ว และเมื่อถึงตอนนั้นเดี๋ยวผมจะรีบทำการแปลและทำการทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ปุ๊บหมายความว่าในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถคาดหวังได้เลยครับว่าผมอาจจะมีคลิปตอนที่ 1 ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน ผมมั่นใจครับว่าคนที่ตามเรื่องมหาเวทผนึกมารในช่องผมเนี่ยอยากจะรู้เรื่องราวภาคต่อนี้กันอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าก่อนจากกันไปผมอยากถามเพื่อนๆในช่องหรือคนที่ดูคลิปนี้กันหน่อยนะครับว่าเพื่อนคาดหวังผลงานชิ้นใหม่นี้ของตัวอาจารย์เกเกะยังไงกันบ้าง ส่วนตัวครับผมเคยพูดไปในทุกทริปของมหาเวทผนึกมารเวลามีผลงานใหม่ของอาจารย์เกเกะผมคาดหวังครับเพราะผมรู้สึกว่าตัวอาจารย์แกมีความสามารถในการแต่งเนื้อเรื่องนะแต่บางทีถ้าเนื้อเรื่องมันไปไกลเกินมันคุมสเกลยากอย่างไคจูหมายเลข8เองเมื่อก่อนกูก็เคยอวยครับแต่เนื้อหาช่วงหลังแม่งก็แย่อย่างที่เราเห็นจริงเพราะงั้นตอนนี้อาจารย์เกเกะประกาศออกมาอย่างชัดเจนแล้วว่า Jujutsu Kaisen โมดูโรนี้เนี่ยกูจะทำแค่6เดือนจบเท่านั้นถ้าไม่ถูกตัดจบก่อนเพราะงั้นมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยครับที่เราจะได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของตัวอาจารย์เกเกะอย่างมหาเวทผนึกมารภาคหลักไอ้ภาคมันแบบผมจะพูดลิ้นพันโทษทีไเนื้อเรื่องตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงแบบภาคอุบัติการณ์ชิบูย่าแม่งดีมากเลยนะเว้ยแล้วมันก็จะมาอ่อมนะครับในช่วงจะโดนล้างบางใช่ป่ะแล้วมันก็จะไปอีกทีในช่วงแบบศึกที่ชินจูกุที่ตัวโกโจสู้กับสุคุนะในช่วงแรกๆมันก็สู้สนุกแหละแต่ในช่วงหลังๆมันก็มีข้อครหาหลายๆอย่างมากมายที่แบบเอามาแซวเอามาเล่นเป็นมีมกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วองค์รวมของมหาเวทย์ผนึกมารเนี่ยมันก็ถือว่าทำได้ดีอยู่ถึงแม้มันจะมีหลุดสเกลไปบ้างนะตรงนี้ก็เลยอยากจะรู้ครับว่าเพื่อนคาดหวังหรือคิดเห็นยังไงกับผลงานใหม่นี้คิดว่ามันจะออกมาดีกว่ามหาเวทย์ผนึกมารไหมยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันที่คลิปหน้าสเกจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าจ้านี่ถ้านึกถึงแอปสตรีมมิ่งต้องนึกถึงเรา NF Streaming